เรามีคนเดียวบนโลกอะต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะกับใครในชีวิต แต่คนเดียวแล้วคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับเราก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ว่ารอบข้างไม่สำคัญนะคะ แต่แค่มองในความเป็นจริงแล้วอะเฮ้ยคนที่ยังอยู่กับเราเสมอก็คือตัวเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด อาจจะต้องขอบคุณความรักตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ที่ต่อให้เราล้มยังไงอะแต่เราก็จะมีคำว่ารักตัวเองเนี่ยแหละ ที่ดึงตัวเองขึ้นมาอยู่ดี พลาดเหรอพลาดแล้วยังไงอยู่อย่างนี้ต่อไปแม่งก็ไม่ขึ้นมาหรอก หาอะไรทำดี ทำสิ่งที่ตัวเองจะภูมิใจดี เอามันมาทดแทนหน่อย